อันนี้คือบูธร้าน Animag นะครับ A ศูนย์ห้า มีโปสเตอร์ Goblin Slayer นะครับ เล่มเจ็ดเล่มหก แล้วก็รักษาหนูหน่อยคุณหมอมอนสเตอร์ อินเด็กคัมภีร์คาถาต้องห้ามอันนี้พวกโปสเตอร์นะครับ นี่ Goblin Slayer จารย์คุโมะคากิวนะครับเล่มหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ อันนี้หลักสูตรนอกตำราพี่น้องมหาเวท เล่มหนึ่งร้อยยี่สิบบาท รีเมคชีวิต เล่มสามร้อยบาทนะฮะ
ลดจากราคาปกทุกเล่มนะคะ ถ้าส่วนมากพวกนี้จะลดสามสิบบาท
อืม อืมเขาจะลดสามสิบบาทนะครับมี เจ้าหน้าที่ร้านมาคอยบอกให้นะครับ ตำรับปริศนาหมอยาแห่งวังหลัง นี้เล่มสอง แล้วก็ ดูราคาเล่มหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถามเขาได้เขาเขามีลดให้นะครับ วันนี้ ซื้อยอดครบ สองพัน บาทนะครับก็จะมีกล่องให้นะฮะ อ๋อแปดร้อยก็มีนะครับ สอนหนูทีคุณพี่เจ้ามังกร อ่าด้านนี้อันนี้เมื่อกี้เข้าด้านข้างนะด้านหน้าก็ยัง เอ่อโปรตัว Goblin Slayer นะครับ ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ เล่มหนึ่งเล่มสอง อันนี้เล่มร้อยยี่สิบบาท สาวน้อย คีตกวี บันทึกไขปริศนาแห่งร้านหนังสือ นี่โชเนนองเมียวจินะครับข้างหลังนี่เมื่อกี้เห็นราคาหกร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับอันนี้ร้าน Animag